รู้หรือไม่ ภาษาไทยเป็นภาษาต่างประเทศที่เด็กเกาหลีเรียนมากติดหนึ่งในห้าอันดับ Top Five คงเคยได้ยินกันที่ประเทศเกาหลีใต้ มีมหาวิทยาลัยหลายแห่งที่เปิดสอนภาควิชาเอกภาษาไทย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ มหาวิทยาลัยเวแด หรือชื่อเต็ม มหาวิทยาลัยฮันกุก ภาษา และกิจการต่างประเทศ Hankuk University of Foreign Studies ตั้งอยู่ในกรุงโซลที่ขึ้นชื่อเรื่องการสอนภาษาต่างประเทศ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย และบทบาทของภาควิชาภาษาไทย ที่มหาวิทยาลัยฮันกุกภาษา และกิจการต่างประเทศในสาธารณรัฐเกาหลีใต้ มหาวิทยาลัยนี้มีหลักสูตรภาษาไทยที่โดดเด่นในการผลิตบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านการล่าม และการแปล โดยมีความรู้ลึกซึ้งในด้านภูมิศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ รวมถึงการเมืองเศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรมควบคู่ไปกับทักษะทางภาษา การเรียนการสอนภาษาไทยในเกาหลีใต้ได้ประสบความสำเร็จอย่างมาก ตลอดระยะเวลา 52 ปี ซึ่งเกิดจากหลายปัจจัยสำคัญ เช่น ความร่วมมือจากอาจารย์ทุกท่าน ความสามัคคี และความเอาใจใส่ในการสอน รวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้นิสิตรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นไทย ผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาตำราเรียน และหนังสือรวมถึงผลงานวิจัยของอาจารย์ที่มีคุณค่า EP นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นมุมมองของเด็กเกาหลี ที่เรียนสาขาวิชาภาษาต่างประเทศ เอกภาษาไทยของมหาวิทยาลัยฮันกุ๊กกันครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยครับ มุมมองความคิดเห็นของเด็กเกาหลีที่เรียนเอกวิชาภาษาไทยท่านแรกครับ สวัสดีครับ ผมชื่อคิมโดฮยอง ชื่อเล่นทอม อายุ 22 ปี เป็นคนเกาหลีแท้ๆครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ Hankuk University of Foreign Studies เอกภาษาไทย เพิ่งจบเทอมแรก ชั้นปีที่ 2 ครับ ที่เรียนภาษาไทย เพราะตอนฟังครั้งแรก มันตลกดี อีสัตว์ คำสบถของคนไทย ในภาษาเกาหลีมันเป็นคำตลก มุมมองความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออีซุงยง อีไม่ใช่คำหยาบนะครับ เรียกสั้นๆว่า ยง หรือสับปะรด ก็ได้ครับ อายุ 27 ปี เพิ่งจบจาก Hankuk University of Foreign Studies เอกภาษาไทย เป็นคนเกาหลีเหมือนกันครับ ชื่อสับปะรด ได้มาจากพี่ปลื้มจิต นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เป็นคนตั้งให้ครับ มุมมองความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ผมเคยอยู่ประเทศไทย 16 ปีครับ ครอบครัวผมย้ายไปประเทศไทย ตั้งแต่ผม 4 ขวบ ผมไม่เก่งวิทย์คณิต แต่สามารถพูดภาษาไทยได้ ผมเลยคิดว่าภาษาไทยคือจุดเด่นของผมครับ ผมเลือกเรียนเอกภาษาไทยที่ฮันกุกเพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยดัง อาจารย์ที่นี่เก่ง และคนเกาหลี มีคนพูดภาษาไทยได้น้อย คิดว่าภาษาไทยจะมีประโยชน์ต่อตัวผมในอนาคต มุมมองความคิดเห็นท่านต่อไปครับ จริงๆ แล้ว ผมไม่ได้อยากเรียนเอกภาษาไทยตั้งแต่แรก ตอนปีหนึ่งเลือกเรียนตามคะแนนสอบเฉยๆ เลยไม่ค่อยชอบภาษาไทย แต่พอมีโอกาสไปเรียนที่ประเทศไทยช่วงปิดเทอม ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ไปต่างประเทศ ความรู้สึกเปลี่ยนไปเลยครับ ตื่นเต้นและกังวลมาก แต่โชคดีที่มีรุ่นพี่แลกเปลี่ยนที่มสว เขาแนะนำเพื่อนคนไทยให้รู้จัก เพื่อนคนไทยนิสัยดี ดูแลผมเป็นอย่างดี และพาเที่ยวเยอะมาก ตั้งแต่วันนั้นผมก็รักภาษาไทยและประเทศไทยขึ้นมาจริงๆครับ มุมมองความคิดเห็นท่านต่อไปครับ การเรียนภาษาไทยของผมครอบคลุมทุกทักษะ ฟัง พูด อ่านและเขียน เริ่มจากพื้นฐานไวยากรณ์ พยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ ส่วนที่ยากที่สุดสำหรับผมคือวรรณยุกต์ เพราะภาษาเกาหลีไม่มีวรรณยุกต์ คนเกาหลีจึงเข้าใจยาก แม้ผมจะเคยอยู่ไทยหลายปี ก็เพิ่งเข้าใจจริงจัง ก็ตอนที่เรียนมหาวิทยาลัย เพราะอาจารย์อธิบายหลักวรรณยุกต์ ควบคู่กับระดับเสียงสูง กลาง และต่ำ อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเก่งมาก หลายท่านเป็นคนเกาหลี แต่จบปริญญาเอกที่ไทย พูดไทยได้คล่องแคล่ว ราวกับคนไทย ผมถือว่าท่านเป็นสุดยอดอาจารย์ภาษาไทยในเอเชียเลยนะครับ ยกเว้นคนไทยนะครับ ผมให้ท่านเป็นไอดอล มุมมองความคิดเห็นท่านต่อไปครับ การเรียนภาษาไทยของพวกเราเริ่มจากพื้นฐานจนถึงระดับสูง อย่างที่หลายคนบอก ส่วนตัวผมคิดว่าวรรณยุกต์ยากมาก อ่านคำไหนต้องนึกเสียงวรรณยุกต์ก่อนพูดทุกคำเสมอ การเขียนประโยคก็ยากไม่แพ้กัน เพราะลำดับคำในภาษาเกาหลีกับภาษาไทยต่างกัน ผมเลยไม่ค่อยคุ้นเคย แต่โชคดีที่มีอาจารย์ใจดี สนิทกับนักศึกษาก็เลยปรึกษาได้ทุกเรื่อง ส่วนวิชาที่ชอบที่สุดคือ วิชาวัฒนธรรมไทย ได้เรียนรู้เทศกาลไทย เช่น ลอยกระทง และสงกรานต์ แต่ที่ประทับใจมาก คือพิธีบวชของผู้ชายไทย ตอนไปเรียนโครงการระยะสั้นที่มหาวิทยาลัยศิลปากร เคยเห็นนักศึกษาไปลาอาจารย์ก่อนบวช อาจารย์ก็อวยพรให้ ผมรู้สึกประทับใจมากครับ มุมมองความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ผมประเมินตัวเองว่ามีความสามารถในการใช้ภาษาไทยอยู่ในระดับกลาง สามารถพูด ฟัง เขียน และอ่านได้ค่อนข้างคล่อง และเข้าใจเนื้อหาทั่วไปได้เป็นอย่างดี แต่ทักษะการเขียนเรียงความของผม ยังไม่ถึงขั้นเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อต้องเขียนเรียงความ ในระดับที่เป็นทางการ หรือเรียงความที่ต้องใช้คำศัพท์เฉพาะทาง เช่น คำราชาศัพท์ คำที่ใช้ในข่าวสาร หรือเอกสารทางราชการ หรือแม้แต่คำศัพท์โบราณ ที่ปรากฏอยู่ในบทกลอน หรือวรรณคดี ผมยังพบว่าตัวเองมีข้อจำกัด ในการเลือกใช้คำเหล่านี้ให้เหมาะสมกับบริบท มุมมองความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ก่อนเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยฮันกุก ผมเคยมีพื้นฐานภาษาไทยมาก่อน แต่ไม่มาก เพราะผมเคยอยู่ประเทศไทย และเคยเรียนโรงเรียนไทยตอนอยู่ป.5 ด้วย นอกนั้นก็เรียนนานาชาติ ตอนเรียนอยู่ป.5 ไม่ค่อยเข้าใจ จึงพยายามอย่างหนัก แต่ก็โชคดีที่รู้จักเพื่อนคนไทยเยอะ การพูดจึงพัฒนาและรู้จักคำหยาบเยอะมากครับ นอกนั้นก็เรียนพิเศษกับคุณครูที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงทำให้การเขียนดีขึ้น ผมขอขอบคุณคุณครูทุกท่าน มาณที่นี้ด้วยนะครับ มุมมองความคิดเห็นท่านต่อไปครับ วิธีการฝึกภาษาไทยสำหรับตัวผมคำศัพท์สำคัญที่สุดครับ ผมมักจะหาคำศัพท์ที่ไม่รู้ในบทเรียนด้วยการแปลจากพจนานุกรม และพยายามท่องให้ได้มากที่สุด และก็มีอ่านหนังสือภาษาไทย ฝึกแต่งประโยคไปให้อาจารย์ดู ส่วนทักษะการพูด ผมฝึกโดยการคุยกับเพื่อน เพราะเพื่อนจะคอยช่วยแก้คำให้ และตัวผมเองก็เคยเป็นประธาน ชมรมพูดคุยภาษาไทยด้วยครับ ชมรมนี้เป็นของภาควิชาภาษาไทย ที่มีไว้ให้นักเรียนที่สนใจภาษาไทย พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ มุมมองความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ส่วนผมฝึกภาษาไทยจากนอกบทเรียนครับ ผมชอบร้องเพลง เลยเรียนภาษาไทยจากเพลง และผมก็ทำงานพิเศษด้วย ทั้งแปลเอกสาร สอนภาษา ล่าม และพิธีกร ผมเคยเป็นพิธีกรในงานไทยเฟสติวัลที่โซล และเป็นล่ามให้กับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผมโชคดีที่มีโอกาสได้ฝึกใช้ภาษาไทยกับคนไทย คนไทยเป็นคนใจดี มุมมองความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความประทับใจของผมที่มีต่อประเทศไทย อาหารอร่อยราคาถูก การใช้ชีวิตก็ชิลไม่เครียดมาก คนไทยก็ใจดี ผมรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นบ้านผม ตอนอยู่เกาหลีใต้ ผมรู้สึกเกรง เพราะชีวิตยุ่งยาก ผมชอบชีวิตที่ไทยมากกว่า คิดว่าถ้าเรียนจบจะกลับไปอยู่ไทยกับครอบครัวที่เชียงใหม่ครับ ผมชอบเชียงใหม่มาก เป็นเมือง trendy แถมอากาศก็ดีด้วยครับ มุมมองความคิดเห็นของเด็กเกาหลีที่เรียนเอกวิชาภาษาไทย ท่านสุดท้ายครับ สวัสดีครับ เพื่อนคนไทยทุกคน ตอนนี้ผมเรียนภาษาไทย อยากบอกว่ายากมาก ฝากถึงเพื่อนคนไทย พี่อยากมาเรียนภาษาเกาหลี แนะนำจากประสบการณ์ของผม ให้เรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมไปพร้อมกัน เกาหลีใต้ สมัยนี้เปิดกว้าง อย่ากลัว นี่เป็นแค่ความคิดเห็น บางส่วนของเด็กเกาหลีที่เรียนเอกวิชาภาษาไทย ไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งประเทศครับ